หาปลาครับมื้อนี้ใช้ด่างครับ
นี่อันนั้นไป อันนั้นไป ลงน้ำ
ลองเช็คยอดดู
อุ้ย
ปลาดูปลาครับ
มันมีนั่น
ใส่ด่าง
มันมีน้ำมันมี
หนาว ด่างครับโอ้ยปลานิลปลานิล มันครับมื้อนี้ หยุดใส่บั้งมือหนึงแล้วก็มา ใส่ด่างครับ ได้ปลานิล ปลาสลิดปลาคอ ปลาขาว อากาศเย็นแน่จังหน่อย สู้ๆครับคลิปนี้ก็แค่นี้แล้วครับผม